สวัสดีครับสำหรับเย็นวันนี้นะครับเราก็จะพาไปปลูกอาโวคาโดกันนะครับหลังจากที่เราเพาะไว้นะครับเป็นเพาะเม็ดนะครับ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับซื้อมาทานมันมันรู้สึกว่ามันกลมกล่อมดี ก็เลยเก็บเม็ดเพาะไว้ครับ บางพันธุ์นะครับที่ เราเราซื้อมาทานนะครับมันไม่อร่อยเราก็ไม่เก็บเม็ดไว้นะครับ ก็ไม่รู้เขาจะกลายพันธุ์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ลองดูครับเพราะว่าเราปลูกเพาะเม็ดหมดเลย อันนี้ส่วนที่เห็นนี่ก็เป็นเสาวรสนะครับอันนี้เราปลูกได้สองต้นต้นนี้เพาะไว้นะครับ ส่วนที่อยู่ ตรงนี้นะครับ มันขึ้นเยอะแยะเลย เราคว่ำกระถางแล้วคว่ำคว่ำเลยครับเพราะว่ามันไม่ขึ้นครับพอเวลาคว่ำเสร็จ เขาขึ้นพืชแล้วครับก็ไม่รู้จะทำไงครับปล่อยตามเวรตามกรรมแล้ว เอาแค่สองต้นพอเยอะเกินไปก็ ขายไม่ค่อยได้ครับบ้านบ้านผมของค่อนข้างที่จะถูกนะ โอเคครับไปปลูกอาโวคาโดกันครับ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ แต่ก็งามดีครับ ต้นใหญ่แล้ว เดี๋ยวต้องปลูกสักต้นนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันพี่เขานะครับ ส่วน อันนี้แตกเป็นสองยอดเลย มันหักไปนะครับแตกเป็นสองยอด ส่วนต้นนี้นะครับเราก็จะมาไว้ มาปลูกแทนต้นเดิมนะครับ นี่ก็เดสมอลเล่ไปแล้ว นี่ปลูกแทนครับอันนี้ไว้ตรงนี้ อันนี้ก็ลูกผีลูกคนครับ ปลูกเลาะๆไปเรื่อยนะครับนี่ก็เป็น ชุดแรกนะครับที่เราปลูก บางต้นก็ใหญ่แล้ว เอ๊ะมะม่วงร่วงเต็มเลย มะม่วงร่วงเต็มนะครับเมื่อคืนฝนมา พายุมานะครับนี่ นี่ก็เป็นมะม่วงยักษ์นะครับ มะม่วงเขียวยักษ์ ลูกใหญ่มาก แต่ผลก็ร่วงหมดเลยที่เก็บไปจิ้มน้ำปลาหวานได้นะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับเดี๋ยวงานตัวนี้ก่อน เพราะว่าเวลามีจำกัดครับ เดี๋ยวมันมืดแล้ว นี่ก็เกือบหกโมงแล้วครับ นี่ก็หญ้าเต็มหมดแล้ว มันดูแลหลายอย่างครับงานก็ทำหลายอย่าง มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาจะดูแล ผลไม้ก็ออกเต็มแล้วช่วงนี้ เดี๋ยวปลูกตรงนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาปลูกก่อนนะตอนนี้ก็ระบบน้ำก็เดินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไม่ทันพี่เขานะครับพี่เขาโตแล้ว ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการปลูกอาโวคาโดเสร็จที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดินระบบน้ำนะครับซึ่งระบบน้ำนะครับเราเดินไปเรียบร้อยแล้วครับ เป็นอาโวคาโดนะครับเพาะเม็ดนะครับบางคนเขาบอกว่ามัน ไม่ค่อยได้ผลนะครับ อาจจะกลายพันธุ์หรือว่าจะดีกว่าเดิมหรือว่า อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราก็ลองดูครับ ส่วนมากเราจะเป็นเพาะเม็ดหมดแล้วเนี่ย ได้กินหรือไม่ได้กินนะครับก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้วอรี่อะไรมากมายนะ ปลูก ปลูกไว้งั้นได้กินก็โอเคครับถือว่าเป็นผลกำไรนะ แต่ถ้าไม่ได้กินก็ช่างมันนะก็ไม่ไม่เสียหายอะไร เราก็ไม่ค่อยได้ดูแลรดน้ำอย่างเดียว เดี๋ยวเราก็พาเลาะสวนไปเรื่อยนะ เลาะสวนยามเย็นนะครับ ชมพู่ครับร่วงเต็ม ทานไม่ได้นะครับทานไม่ได้ ไม่ได้ห่อครับ หลายต้นมากอันนี้ก็อาโวคาโด อาโวคาโด เสียดายชมพู่ก็เสียดายแต่ว่า ทำไงได้ครับ เวลามีจำกัดนะ แทบทุกต้นนะอันนี้ลูกใหญ่มาก ลองดูนะครับ ทานไม่ได้ครับ ปล่อยทิ้งครับปล่อยทิ้ง ปล่อยทิ้งอย่างเดียวเลย ทำได้เท่าที่ได้นะครับโน่นอันนู้นตัวนี้ทำได้ ตอนนี้ก็โอเคครับ ช่วงนี้ก็ยามเย็นแล้วครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว อดเลาะมาดูไม่ได้นะครับเนี่ย อันนี้ที่เราทำไว้นะครับลูกใหญ่มาก อันนี้น่าจะได้ทานอยู่ พอเราคุมไว้นะครับเราไม่ห่อนะครับ การห่อก็จะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือได้ ผลสวยนะครับไม่ถูกแมลงวันทองต่อยนะ ส่วนข้อเสียนะครับพลาสติกนะครับ ทิ้งเป็นขยะแล้ว แล้วก็ถ้ามันร้อนเกินไปนะครับลูกก็จะร่วงใน ถุงพลาสติกนะครับนี่ทุเรียนแล้วครับกำลังโตครับ ปรับปรุงกันจน จนรากเขาเดินครับทีแรกก็เหลืองหมดเลย เริ่มเริ่มฟื้นแล้วครับสองปีเริ่มฟื้นแล้ว เขาปลูกกันสองปีนี่เขาจะได้ทานลูกแล้วเรายังเพิ่งฟื้นนะครับ มือใหม่ก็อย่างเงี้ย ที่รดน้ำนะครับก็จะมีนะทุเรียนแล้วก็อาโวคาโด แล้วก็อินทผลัมนะครับซึ่งปลูกใหม่เนี่ย ส่วนมากเป็นเพาะเม็ดหมดเลย แต่นี้ไม่ได้เพาะเม็ดนะครับเป็น ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่นพหนึ่ง รอดูครับว่าจะออกหรือเปล่า ส่วนนู่นนะครับ ลิ้นจี่จักรพรรดิ ออกลูกคนเดียวแล้วก็ไม่ออกอีกเลย เป็นเพาะเม็ดครับ นี่ก็เพาะเม็ดเหมือนกัน หมอนทองระยองครับอีกหน่อยก็คงจะต้องตัดนะครับ เพราะว่าบังแดดให้ต้นนี้ ส่วนต้นนี้นะครับก็เป็นทุเรียนเพาะเม็ดเหมือนกันนะ เป็นทุเรียนจากระยองนะครับ นำเม็ดมาทานนะครับก็เลยเพาะไว้ห้าหกต้น ได้ต้นนี้ดีต้นเดียวแล้วก็ใหญ่มาก งามมากครับ ขึ้นปีที่ห้าแล้ว ปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วครับต้นนี้ นี่ก็เพาะเม็ดนะครับก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะครับ ก็จะลองดูนะครับเป็นการทดลองไปในตัวนะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า อย่างอาโวคาโดที่ผมปลูกเมื่อสักครู่เหมือนกันนะก็ ก็ลองดูครับว่ามันจะได้ผลไหม นี่ก็เป็นมะยงชิดนะครับ ปีที่ออกผลน้อย คลิปนี้นะครับคลิปนี้เกี่ยวกับ อาโวคาโดนะครับแต่ก็ให้ชมสวนกันไปเรื่อยๆนู่นครับเป็นชมพู่ที่เราทำไว้สามต้น ที่เหลือนะครับสิบกว่าต้นเสียดายครับร่วงหมดเลย ก็โอเคครับมันมืดค่ำแล้ว แวะไปเรื่อยครับ นานได้ทำคลิปยาวทีก็ ประมาณนี้ ในพื้นที่นะครับพื้นที่ก็เกือบสี่ไร่ครับ เป็นสระสักหนึ่งงานแล้วเนี่ย สระหนึ่งงานแล้ว เกือบหนึ่งงานแล้ว ปลูกจริงๆก็ประมาณสามไร่ พื้นที่ก็ น้อยนิดครับแต่ว่าปลูกผลไม้นะครับ ผสมกันไปเรื่อยครับผสมปนเปกันไปเรื่อย มีอยู่ต้นหนึ่งครับอยู่ ท้ายบ้านตรงนู้นต้นจะใหญ่กว่านี้นะครับอาโวคาโด นี่ครับก็งามดีครับ สูงสองเมตรกว่าแล้ว ปลูกในวงบ่อนะ ที่เหลือวงบ่อนู้นนะครับก็เป็น องุ่นนะครับก็ไม่ได้ผลนะครับเหลือต้นเดียวนะ เดี๋ยวจะบิวต้นนี้ใหม่นะครับเป็นคิมสันนะแต่ผลออกมานะเป็นไข่ปลา นู่นก็เป็นไข่ปลานะครับ ก็จะมี พันธุ์นะครับ พันธุ์ที่ปลูกไว้นะครับ มีสองพันธุ์นะครับ คือรูทเพลต กับบิวตี้ซีเลตนะครับ ที่เห็นวงบ่อหกวงนะ ก็ตายไปเรียบร้อยครับ ไม่ไม่ไม่ดำเนินการต่อ เพราะว่าออกมาเป็นไข่ปลาแล้วก็ไม่ค่อยออก ส่วนนี้นะครับ อาโวคาโดปลูกเสร็จเรียบร้อย ที่เห็นนู่นก็มะม่วงนะครับ เต็มหมดแล้ว ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาปลูกอาโวคาโดแล้วก็พาชมผลไม้ในสวนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไว้แค่นี้นะ แล้วพบกันใหม่นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเข้าสวนสไตล์เรานะครับได้มีคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับการทำอะไรก็ตามนะครับ ที่อยู่ในสวนของเรานะครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับ มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ